สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ มาเที่ยวทุ่งนากันนะคะ เอาข้าวเปลือกนะคะ ที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วจากทุ่งนานะคะ เอามา มอบให้เจ้าที่ที่นานะคะ นาเราอยู่ข้างทางรถไฟนะคะ ก็จะเจอทางรถไฟแล้วก็ มาดูนะคะ มีปูด้วยนะคะ รูปูมีคนขุดไปแล้วนะคะ เนี่ยคุณแม่ มอบข้าวเสร็จก็เดินมาดูทุ่งนานะคะ มีคนเอาวัวมาเลี้ยงด้วยนะคะที่นา ไม่ใช่วัวของเรานะคะ มีฝูงวัวเยอะเลย เจ้าวัวน้อยนะคะ ที่นี่ยังไม่ได้ไถกบตอซังนะคะ ก็เลย มีการปล่อยวัวนะคะ คนแถวๆนี้ค่ะ เอาวัวมาปล่อย นาใกล้ทางรถไฟก็ต้องมีรถไฟผ่านนะคะ มาที่ไรต้องเจอรถไฟนะคะ กำลังมาแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ